เมื่อกำพลเอาฟูลตำนานทองมาลง rank แล้วเจอกับ rank 1371จะงัดเทคนิคไหนมาสู้บอลครับ1-2ครับเพื่อนๆนี่เราพลิกได้ครับ พลิกได้ครับส่ง สวยครับยิงตุ้มเรียบร้อยครับผม ระดับต้นๆของแบบพรีเมียร์ลีกครับ จริงๆผมให้2ไม่ถือว่าลุม ไม่ถือว่าลุมบอกอยู่อุ้ยเดวิดมา เดวิดมาก็เอาผมไม่อยู่เอาลุงรูไม่อยู่ครับแล้วเผลอไปเสียบฝ่ายตรงข้ามจนโดนจุดโทษเลยเพื่อนๆว่าเขายิงทางไหน ผมดักซ้ายแล้วกันอ่ะกำพลพาเล่นเปสให้เสียงภาษาไทยโดยกำพล สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกำพลพาเล่นเปสเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์ Full Legend Player นะครับผมหรือว่า full การ์ดตำนานทองมาลง rank นะครับผม นี่นะครับ นี่ full การ์ดตำนานทองลง rank นะ ก็สวยอยู่นะครับเนี่ย จริงๆผมก็มีหลายๆตัวนะครับแต่ผมเลือกตัวที่ดีที่สุดของตำแหน่งนั้นๆมาลงนะครับ ผมก็ใช้แผนนี้นะแผนหน้า3นะ แผนนี้นะครับเป็นแผนที่ผมใช้ตั้งแต่แรกๆเลยนะ ตั้งแต่เริ่มแรกๆเลยแล้วผมก็เปลี่ยนเป็นแผนเปลี่ยนเป็นใช้แผนหน้า2แล้วก็กลับมาใช้แผนนี้เหมือนเดิมครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปตอนจับคู่ลงแรงครับไป มาจับติดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราดูกันว่าเราเจอแรงอะไรนะครับแรง 1371นะครับสวยแต่ชื่อทีมยูเวนตุสแต่โลโก้แมนยูนะครับผม โอ้โหดูดิ เราต้องมาเจอแรง 1,300 กว่าบอกเลยว่าตึงวันนี้ ขอแบบมันๆครับผม นี่นะครับ หัวโอเคครับถือว่าเราเอาชุดแรกตั้งหลักมาก่อนครับผม ตัวหลักนะดูทีมเขาดีกว่า โอ้ทีมเขาก็ถือว่าไม่ใช่เล่นนะครับ จากการดูแล้วก็คือตัวพวกนี้ก็คือเป็นตัวท็อปๆนะครับที่มีความสามารถฝีไม้ลายมือ <laughs> ดีเลยนะครับจริงๆ กองหน้า2ตัวเร็วทั้งคู่ไปเจอในเกมครับลุย เนี่ยเพื่อนๆครับผม เดี๋ยวผมจะมาแจกรหัสบ่อยๆนะเพื่อนๆหลายคนก็เล่นกิจกรรมของผมเยอะอยู่นะครับผมที่ผมทำกิจกรรมไว้เขาก่อนนะครับ คือใครที่ติดตามอยู่แล้วก็สามารถมาเล่นได้ทุกกิจกรรมนะครับ จริงๆครับผมหรือใครที่ไม่ติดตามก็สามารถเล่นได้ครับแต่ก็คือ กติกาผมก็คือกดติดตามใช่ไหมครับก็แค่นั้นครับผม แล้วส่งมาทางเพจครับผมแค่นี้ แต่ใครติดตามอยู่แล้วก็เล่นได้ทุกรอบครับเราไม่ต้องกดติดตามใหม่ นี่ครับเดี๋ยวเริ่มเลยนะไออย่างแรกครับใครที่หลงเข้ามาผมก็ฝาก เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผม กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับ ลุยกัน วันนี้ผมจะเล่นตั้งใจเล่นดีๆนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถดูเทคนิคผมได้เลยนะครับผม ผมจะโดนก่อนเลยไหมเนี่ย ลูกแรกตั้งใจได้ดีโดนเลยลูกแรก นี่ครับโดนก่อนเลยเป็นไงล่ะ เพื่อนๆสามารถดูเทคนิคผมได้นะครับอันไหนที่ดีก็ เอาไปใช้นะครับแต่อันไหนที่ไม่ดีก็แนะนำให้ปล่อยมันผ่านครับผม <laughs> จริงๆครับ ไปแล้วโอ้โหเอาดีๆดิเอาดีๆดิเนี่ยเอาดีๆดิ โอ้โห ประตูนี้ผลิตเฮ้ยพูดอะไรเนี่ยผลิตสกอร์โดยมาโก้ฟานบาเทนนะครับผม ไปต่อ เขาเขี่ยบอลมาส่งให้เดวินเควินเดอะบอยครับส่งให้ตอนเลยแน่นอนเดี๋ยวผมดักได้เห็นปะ การดักบอลก็มีส่วนดีเยอะนะครับ เนี่ยเขาดักบอลผมกันเขาไม่ดักนะเมื่อกี้เขายืนเฉยๆเลย แต่เราต้องดักบอลนะครับ ดักบอลถ้าใครถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมสอน สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะอยากให้ผมสอนอะไรเข้าคอมเมนต์เข้ามาได้ทุกอย่างเลยครับ เพื่อนๆ เมื่อกี้ผมกดผิดผมกดเนี่ยผมกดแย่งบอลอยู่อะแต่มันเลื่อนไปโดนไอ้ปุ่มชูตอะครับก็คือเราเสียบอะ โหเขาได้จุดโทษเลยเพื่อนๆว่าเขายิงทางไหน ผมดักซ้ายแล้วกันอะ นี่ไงโอ้โห ดักมั่วเราอะเมื่อกี้ผมดักมั่วเนี่ยจริงๆ <laughs> ได้เฉยเลยวะ ผมแบบมีเซนส์ไงเขาเรียกว่าเซนส์บอลครับเซนส์บอลอันนี้เสียบเองนะอันนี้เสียบเองนะคือผมแย่งอยู่ ใจเย็นนี่1 2ส่งให้มาโก้ฟานบาเทน ปึ๊บอุ้ยติดวีล่าครับ บาติดวีล่าบาติล่าผมก็ติดเหมือนกันนี่เราส่งมาโก้เลยไม่ได้วะ นี่ใจเย็นเราขอบอลครับ1 2ครับเพื่อนๆนี่เราพลิกได้ครับ พลิกได้ครับส่ง สวยครับยิงตุ้มเรียบร้อยครับผม นี่ครับเพื่อนๆจดจำดูได้เลยครับผม <laughs> จดจำดู เจ๋งว่ะคำพูดผมเนี่ย ถ้าคือคนเดียว นี่ครับการชิง1-2หรือการทำทางบอลการส่งบอลทำทางเพื่อนๆก็สามารถดูลายผมในการส่งได้นะครับ มันมีประโยชน์จริงนะแต่เพื่อนๆหลายคนก็เก่งกว่าผมด้วยแหละ จริงๆรู้ทุกอย่างดีกว่าผมด้วยแหละ ผมก็แบบบอกเพื่อนหลายๆคนที่อาจจะเป็นมือใหม่หรืออาจจะยังไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่หรืออาจจะยังไม่ค่อยรู้เทคนิคอะไรเยอะแยะนะครับผม ก็เราก็เป็นชาวเปด้วยกันก็ช่วยๆสอนๆกันนะครับผม ไม่ผมก็ไม่ได้มาอวดดีเลยนะแต่สอนๆกันมีอะไรก็สอนๆครับผม ไป เทนนะครับเทนเป็นตัวหนึ่งที่ปั่นโค้งดีมาก จริงๆถ้าเพื่อนๆดูบอลเพื่อนๆก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าเทนปั่นโค้งดี ระดับต้นๆของแบบพรีเมียร์ลีกครับ จริงๆ ผมให้2ไม่ถือว่าลุม ไม่ถือว่าลุมบอกอยู่โอ้ยเดวิดมา ก็เอาผมไม่อยู่เอาลุงรูไม่อยู่ครับโอ้โหประตูนี้ผลิตสกอร์โดยคานไฮลูมิดิเก้นะครับผม อะไรกันครับเนี่ย3 เมตรแล้วน่าโดนนำก่อนด้วย เนี่ยคือเราก็เอาจริงแล้วแหละ ถ้าเราจริงจังก็จะเล่นดีครับแต่ผมเป็นไรไม่รู้นะเวลานำทีไร แม่งชอบแบบคล้ายๆแบบ โดนเสียบ แบบเวลาโดนนำทีไรเพื่อนเคยเป็นไหมโดนแบบเอ้ยเรานำทีไรดิเรานำเขาทีไรปุ๊บ skill เราหรือว่าแบบความสามารถเราจะลดลงมา drop มัน drop ลงมา เหมือนแบบคล้ายๆเราประมาทอะแต่จริงๆเราก็ไม่ได้ประมาทนะแต่มัน drop จริงๆนะ หรือว่าเขาอาจจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าวะ เขาแบบแบบเฮ้ยโดนนำว่ะเราต้องเอาจริงแล้วนะอะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่ผมเป็นจริงๆนะเป็นบ่อยมากเลยแบบเรานำเขาเยอะๆเนี่ย บางครั้งแม่งโดนตีเสมอนำ3ลูกบางครั้งโดนกลับมาตีเสมอเหวอเลย จริงๆเดี๋ยวเราเล่นต่อไม่พูดเยอะละ นี่ฟาเทนพลิกได้ ส่งให้คานไฮครับคานไฮตอกส้นไม่ล้ำผมลูกนี้ไม่ล้ำดูแล้วแน่นอน นี่เราก็เปิดบอลปึ๊บ โมง
Nope.
ไม่ได้ครับมันดูเอลนอยเออร์ออกมาตัดบอลนะส่งให้เดวิดเบคแฮม ครับเบคแฮมจี้มาไม่ให้ฝั่งเขานะครับผมจี้มาปุ๊บ ส่งเข้ากลางครับส่งให้ใครเนี่ยตอเลส ฟันโดตอเหลาแล้วครับผมนี่เดนิสเบิร์ดแคม 1-2ครับผม 1-2ฟาเทนปุ๊บแทงครับ นี่ครับแทงปุ๊บแทงนู่นสวยโอ้ผมน่าแทงให้ฟาเทนเนาะเพื่อนเห็นลายปะ แต่ผมแบบคิดไปจะแทงให้ลุงรูมอยู่แล้วอะ มันเลยส่งไปก่อนครับผม แต่เรามาคิดเสียดายที่หลัง <laughs> ไปเราไปเล่นครึ่งหลังเลยเราไม่ต้องแบบลีลาซ่าละเฮ้ยอันนั้นมันลีลานี่ว่าเฮ้ย มันบุกตบเองอะไรกันครับเนี่ย ไปลุยเลย ฝั่งเขาบอกว่ามีฝีมือมากนะครับเก่งในระดับหนึ่งเลยนะ ผมก็เก่งในระดับหนึ่งครับผมก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งมาก แต่บอกไปก่อน เดี๋ยวเพื่อนหาว่าโอ้ยอดเก่ง แต่จริงผมก็ไม่ได้เก่งมาก บอกไว้แค่นั้นแหละ ก็คือในระดับหนึ่ง
Okay.
นะจ๊ะ นะครับ นะคะ นะครูนะคี พอ ส่งใจเย็นไปรัก ส่งกับหลังสวยลุงลูมหลุดเห็นเปล่า โอ้เมื่อกี้หลุดผมเห็นเลยอะ แบบตาผมสว่าง ตากระจ่าง ดักบอล เวลาเขาชิง 1-2 เราอย่าเข้าพวดอันนี้คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ชิง 1-2 หรือว่าเขาอยู่ไกลๆแบบอยู่กลางสนาม แต่เวลาอยู่หน้ากรอบประมาณตรงหน้ากรอบนิดเดียวอะเราเข้าพวดได้เลยแต่ถ้าอยู่หน้ากรอบมากๆอย่าเข้าพวดมันเป็นอย่างหนึ่งที่ผมไปโดนยิงแล้วไง อะไรกันครับนี่ <laughs> พูดไปพูดมาโดนยิงเฉย เราอย่าเข้าพวดมากๆถ้าเราอยู่หน้ากรอบไกลๆนะครับเพราะมันทำให้เราหลุดตำแหน่งได้นะเขาจะอาจจะเลี้ยงกินตัวเราได้นะ มันเป็นอย่างหนึ่งแต่เราอาจจะผิดพลาดกันได้บ้าง ไม่มีใครเก่งค้ำฟ้าหรอกครับผม แชมป์โลกก็อาจจะแพ้ บางคนที่เล่นใหม่ก็ได้แต่ก็ ยาก นี่ไง
Okay.
ใจเย็นๆ เราขึ้นเกมไปดีครับ ขึ้นเกมไปดีนะเพื่อนๆ นี่ปุ๊บเราส่งปุ๊บเบอร์ครับโอ้ยจานชนนะ ชนอ่ะ โอ้เขาหลังเนี่ยใจเย็น นี่ โอ้โหแทงไม่ค่อยดีว่ะ เริ่มติดบ่อยๆแล้วใจเย็นฟาร์มันเทนเขาจี้มาตอเรส 1-2 กันเห็นปะ นี่ผมดักรอเห็นปะ นี่คือการทิกอย่างหนึ่งที่เราควรใช้นะครับ เราชิง 1-2 ได้ใจเย็น เราใจเย็นไว้ก่อนครับ แทงไป นี่ส่งปุ๊บส่งอุ้ยทำไมมันเลยไปเลยมา เมื่อกี้ถึงเบคแฮมนะเบคแฮมส่งให้ ฟานบาเทนเรียบร้อยหลุดครับ นี่เรียบร้อยดักฝากก่อน อย่าครองบอลนานครองบอลนานจะทำให้เราเสียบอลได้ง่ายขึ้นครับผม แต่ถ้าเราเป็นตัวที่เป็นคนที่แบบคุมนักเตะเก่งจริงก็สามารถหลอกได้หมดนะ แล้วแต่สไตล์หรือความถนัดครับผม
Desperation and keep enough
เควินเดอบรอยน์ส่งให้เดวิด เดวิดเปิดบอลแตะแรงนิดนึงโหจรวดแดงไป ลืมเบรก จะจรวดเบรกด้วยเหรอ <laughs> แต่เราเปลี่ยนตัวดีกว่าเพื่อนๆพูดเราพูดเยอะแล้ว เพื่อนว่าควรเปลี่ยนตัวอะไร เพื่อนๆหลายคนที่ก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่า เรา ในเกมนึงเราสมควรเปลี่ยนตัวนะเป็นตัว3ตัวก็คือตัวเป็นตัวครบอะให้มันครบโควต้านะ เพราะว่า ถ้าหลักการที่เราเล่นตัวซ้ำๆนะครับมันทำให้ ตัวเราเหนื่อยนะครับแล้วก็ไม่ฟิต การยิงหรือ การวิ่งอะไรต่างๆมันก็จะทำให้เราเหนื่อยง่ายยิงไม่ตรงกรอบบ้างยิงเบาบ้าง นี่คือ เทคนิคอย่างหนึ่งจริงๆนะครับแต่เพื่อนๆหลายๆคนเขาก็รู้แหละ เดี๋ยวผมก็สอนไปด้วยเฉยครับเอาสนุกสนานเนาะ ไม่เครียดเนาะ แต่ถ้าคนที่รู้แล้วก็สามารถดูผมเพื่อความสนุกสนานได้นะครับผม อย่าเครียดนะ จะบอกว่าโหผมสอนเยอะไม่เอานะอย่าเครียดนะ ไป ปูโยเป็นออกขวามั้งครับ นี่แผนหลังสามไม่แผนหน้าสามนะครับจะเป็นแผนหนึ่งที่เปิดโหม่งได้ดีมาก นี่ค้ำเลย เราพลิกยังไงเข้าซ้ายยิงเรียบร้อยโอ้โหทำไมมันนิ่มขนาดนี้เพื่อนๆเห็นปะ แค่เรารู้จักการพลิกอะการพลิกบอลให้มันแบบ ได้เหลี่ยมเราอะมันก็ได้แล้วครับ มันง่ายจริงนะ นี่เราของเข้าบอลแบบนี้เอ้าทำไมครับไม่ได้บอลวะ เมื่อกี้ผมควรได้บอลปะ <laughs> จริงๆมันจะโคโยน เห็นทางแล้ว อย่าขวางทางปืนไอ้หนูอย่าขวางทางปืนไอ้หนู โอ้โห ฟานโตเลสลงมาผลิต2ประตูอ่ะเพื่อนๆก่อนทีนึงคอนสโคหัวแดง เรารักนายนะคอนสโค ไอ้ย่า <laughs> อันนี้เบอร์แคมมารับเหมือนเดิมส่งให้มาโก้หรือเปล่า เบคแฮมนะครับเบคแฮมส่งให้บัตติกบัตติกเวล่าส่งให้โรนัลโดโดบัตติก ส่งให้ใครเนี่ย ส่งให้ ลืมชื่อแล้วมาเทน <laughs> ผมมึนนะทุกคน อ้าวจบเกมที่เรียบร้อยครับผมจบแบบงงๆจบแบบไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไรเลยอ่ะ นี่นะครับผมก็จะเอาเอ้ยผมจะเอาเลยผมก็เอาฟูการ์ดตำนานทองนะครับ มาลงแรงนะก็คือการ์ดตำนานทองตัวพร้อมทั้งนั้นเลยนะ ก็คือแบบ full legend นะครับผม เพื่อนๆคนไหนก็ เอ้ยเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมเล่น full team อะไรหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรสอนอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับอันไหนที่ผมทำเป็นผมก็จะสอนนะอันไหนทำไม่เป็นก็จะฝึกมาให้มาฝึกมาสอนเพื่อนๆเหมือนกัน หรืออยากให้ลงแรงอะไรก็สามารถบอกได้ทุกอย่าง จริงๆแล้วผมจะหาคอนเทนต์มาทำสนุกๆนะครับผมแล้วก็จะเอารหัสมาแจกเพื่อนๆบ่อยๆด้วย นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูผมจนจบคลิปนะครับผม ก็คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับกด support ให้ผมด้วยนะก็คือกดติดตามกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ผมจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับแล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะ คลิปหน้าผมจะทำอะไรเดี๋ยวรอติดตามนะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับจุ๊บๆ
กำพลพาเล่นpes